เอาละครับ ตัวอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เรือน้าแซมนะครับเรือน้าแซมครับ
คันสองแปดครับแล้วสองเท่าไหร่แซมสองหก
สองหกสองหก
<laughs> เวทสองหก <laughs> เลี้ยงเลี้ยงเกือบบวช
ดูแค่คันครับ
ดู action คันครับหมดครับ
<laughs> จะหมดแล้วครับ
จากตัวกิโลขึ้นมาสองโลเลี้ยงนาน
ตอนนี้แรงงัด power อยู่ที่ข้อแขนแล้วครับ <laughs> ดูเอากันด้วย
อุ้ย มองฟ้ามองไอ้นี่
เฮ้ยเจ็บแมงโอ้ยเปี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 ยใหญ่
โอ้ยโฉม เปียเปีย เปียใหญ่
ไอ้
เตะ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 
ไตไต
เตอะหรือหางดี
ไต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็น
ต้องเตอะแล้วครับ
โอ้ยข้อ
ลอก ลอกเบอร์ห้าร้อยไปเลย
เอ้ย
โอ้
จืบเรียบร้อยบรื้ย
ย
เฮ้ย
สวยงาม
เฮ้ย
ไอ้เมื่อยข้อครับ สุดยอดครับ นี่ครับเหยื่อ